ฮัลโหลสวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมการต่อสู้กันนะครับ ซึ่งวันนี้วันเสาร์และวันอาทิตย์ก็เป็นวันหยุดนะครับ นะ ผมก็ทำคลิปนั่นเองนะครับ มาวันนี้เรามาอยู่กับเกมการต่อสู้การ์ดนะครับ ใครที่มาดูที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจดูก็ขอบคุณด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ก่อนไปดูนะครับ ผมขอสักสองไลค์หรือสามไลค์นะครับ แล้วก็ขอผู้ติดตามใหม่หนึ่งคนได้ไหมครับ ถ้างั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ แล้วมันก็จะเป็นแบบการต่อสู้การ์ดเลยนะครับ ไปกันเลย ไปกันเลย ไปกันโลด Card Battle นะครับ พิมพ์อย่างนี้นะครับ เกมนี้ นี่เราก็จะเจอท่านซุดหรือเปล่า ครับ มาเขาก็บอกว่าสวัสดีนักเรียน เราจะมา นี่กันนะครับ อันนี้คือถ้าเนี่ยนะครับ คือไฟเนี่ยมันสามารถละลายน้ำแข็งได้ น้ำละลายไฟได้ น้ำแข็งตรึงน้ำได้ นี่เราต้องมา สามารถนี้ได้นะครับ สามองค์ประกอบเดียวกัน มาไปกันเลยนินจา ไปไปอะไรครับ ใครเนี่ย อ่ะสวัสดีครับ อ่าเริ่มแรกเราเปิดประเดิมด้วยไฟไปก่อนแล้วกัน ไฟกับน้ำแข็งหก เอ๊ะโอ้ไฟชนะ โอ้ โอ้ไปต่อมา มีลูกศรให้เราคลิกอันนี้ ลูกศรให้เราคลิก น้ำชนะไฟใช่ไหม น้ำตรึงไฟ นี่เราชนะครับมันก็จะเขียนนะครับ ถ้าเราชนะครบสามตรงนี้นะครับ ถ้าเราชนะครบสามเราจะจะได้ อ่าคราวนี้ขอเอา อ่าพื้นแตก พื้นแตก ใครอะใครชนะ <laughs> ถูพื้นนะ ขอเนี่ยถูพื้นนะครับ ตรงนี้คือน้ำท่วม พี่ ผมบอกว่า ถูพื้นไงตรงนี้น้ำท่วม ตัดสินพี่เหรอเอออะไรดี อะไรดี อืมเออ อันนี้เหรอ เออ ไฟแล้ว อืมไม่มีตัวเลือกอะ น้ำสองอันแล้วอะงั้นเอาไฟไปเลย โอ้ไม่ อ้าว ไฟชนะน้ำแข็งนี่ไง <laughs> ครับ อ๋อใช่ ไฟชนะน้ำแข็งนี่ เราได้น้ำแข็งแล้ว เป็น skill เดียวที่ยังไม่มี ใครชนะ yes นี่ปลาใส่นะครับ ซึ่งมันก็มี skill นะครับอ่ะเดี๋ยวเราถ้าท่านผู้ชมกำลังดูถึงตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเลยไปลุยกันเลยนะครับ นี่ผมชนะ มันก็จะมีคาถาความช่วยเหลือนะครับ โอเค เราเรา skip ไอ้พวกไอ้นินจาไปเลย นี่นะครับ เราก็จะได้เงินพวกนี้นะครับ พอเล่นเสร็จ เราจะเอามาซื้อคาถานะครับ คาถาแรก สองร้อยห้าสิบไม่ซื้อครับ เจ็ดร้อยห้าสิบไปเลย นี่โอ้โหมันก็จะมีนี่ครับ ผมอยากได้ซูรามิอะ ซูรามิ สุ่มเลย มานะครับ นี่คืออะไร น้ำท่วมเหรอ อุ้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มา เราไปลุยกันเลย เรามา เอ่อ นารูโตะ อัน อันนี้จีนหรืออะไร <laughs> ไม่รู้นะครับ อ่ะ เราใส่ได้ สิบหกการ์ดเลยเหรอ โอ้ สิบหกการ์ด แล้วก็เป้าหมายนะครับ นี่ เรียกร้องมาเลย อันนี้เรายังสู้ไม่ได้ มา เพื่อน เราสามารถเรียกร้องเพื่อนนะครับ ว่าเล่น เพื่อนอาจจะปิดอยู่หรือเปิดก็ได้ นี่เล่น กด ท้าทายเลย เราต้องการคนเล่นเพื่อน เล่นกับเราหน่อย ตรงนี้ก็มีให้เล่นนะครับ เราชนะคนนี้ คนนี้ดูเหมือนว่า ต้องมี อืม เข็มขัดสีเหลืองเขียวมั้งครับ เพื่อนสู้กันไหมอ่ะ นี่นะครับ มันก็จะมี Ender Ender คือท่าทางเหรอ ท่าทางการสู้มั้งนะครับ นี่ความช่วยเหลือ อ่า ตั้งค่า เออ ตั้งค่า ตั้งค่า นะครับ มา มาลุยกันเลย อันนี้เป็นอัปเกรดนะครับ เลื่อนท่าทันที ขออภัยเสียงนะครับ เมาส์ มา เราเชิญเพื่อนแล้วนะครับ โอเค <laughs> เฮ้ย เสียง เสียงดูแบบ <laughs> ดีนะครับ เอ้ย มีใครจะเล่นกับเราไหมอ่ะ เบคอนคุง เอ้ย เอ้ย เพื่อน เล่นกับเราไหม อยากลองท่าใหม่นะครับ เออ ใครเนี่ย ลูฟี่เหรอ ไม่มีเลย อ่ะ เรามาสำรวจล็อบบี้กัน เฮ้ย อุ้ย อ่า เพื่อนรับแล้วนะครับ มา เว็บหนึ่ง เซโยนา เอ้ย ไม่ใช่เซโยนาระ <laughs> มา สวัสดีครับเพื่อน สวัสดี สวัสดีเลย เปิดไปเลยมาขอไฟก่อนเลย พอรู้ว่าจะหิมะ นั่นไง เออ เสียงเหมือนเจ้าทะเลโลกสามใน Blox Fruits เลยนะครับ ใครเล่น Blox Fruits บ้างครับ เอ้ย อะไรอ่ะ กล่องของขวัญเหรอ ลองดู อ๋อ ไอ้ skill ใหม่เหรอ อ่า ใคร ใครอ่ะ เพื่อน กล่องของขวัญ อ่ะ อ่ะ เอาไป <laughs> หน้าตาแบบ อื้อหือ เอ้า อ๋อ เป็นพลังไฟนี่ อ่ะ คราวนี้เอาน้ำบ้าง น้ำเพื่อน คราวนี้เราเอาน้ำเลย ไหน เพื่อนเอาอะไร เพื่อนเอาไฟเหรอ น้ำกับไฟสู้กันไม่ได้เพื่อน อ่ะ ถู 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 เพื่อนตรงนี้พื้นเปียก เพื่อน หาเรื่องเรา มันเป็นเกมอะไรกันเนี่ย มีแต่ไฟนะครับ แล้วเราเอาไฟโหดๆเลย อันนี้พ่นไฟ อันนี้ตด อันนี้ก่อนเลย เหมือนกันอะแต่เราพลังมากกว่านะครับ เพื่อนเลือกสี่เราเลือกห้า เพื่อนชื่อ มินมินเห็นไหมชนะนะครับ ไม่ใช่ฝีมืออ่อนนะ คือก็ มันมันโชคอะครับ โชค อ่ะมาต่อ ไม่ใช่ว่าเพื่อนโชคร้ายนะ เราจะสุ่มต่อ อ่ะ เราจะขออันนี้เลย อุ๊ย อะไรอะ ของน้ำเหมือนกัน โอ้มีสเก็ต พลัง เรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ คราวนี้เราได้อะไร นี่มันสามารถคูณสามได้นะครับ อุ้ย นี่นะครับ ก็ดีอยู่นะครับ ดีมากเลย <laughs> นะครับ อ่า อุ้ย เราเป็นขั้นสีเหลืองแล้วเหรอ <laughs> อย่างตื่นเต้น นี่ครับ ไฟน้ำมีหลายแบบเลย มีหลายขั้นด้วย <laughs> โอ้ย โอเค ไหนสู้จะนี้นะเอาเพื่อนสู้เราไหม ไม่ได้ ผมตอนนี้ผมกำลังหาคนสู้อยู่นะครับ ผมไม่มีเลยอ่ะเซิร์ฟนี้ เออ เราลืมอิทเก็บเลือก ขายได้นะครับ เพื่อน เพื่อน เล่นไหม เล่นไหม เล่น เล่นไหม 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 โอเค มา แอ็กซ์ลโต สามสอง อ่า ประเดิมมาเพื่อนประเดิม ประเดิมขอ skill ใหม่เลยแล้วกันนะ นี่นะครับ คุณคุณผู้ชมเห็นไหมครับ มันจะมีคาถา emote เราลองใช้ emote นี่ <laughs> emote เรานะครับ emote หิมะอะเราหิมะ <laughs> โอ้ว เพื่อนๆคนนี้ก็โหดไม่แพ้นะ เราลองใช้คาถานะครับ ดีนักใช่ไหมคาถาเลย บล็อก ไม่เอาเลยว่ะ เปิดเผย บล็อก บล็อกเหมือนกัน เปิดเผยอ่ะ ไม่มี อ่ะ เอานี้ก็เลยกัน เหมือนกันอ่ะ เอาไง อ้าว เหมือนกันนะ ไม่แฟร์เลย unfair มีคาถาอะไรไหม ยึด บล็อก เขาบล็อกอ่ะ เขาบล็อกผม โอ้หน้าบึ้งด้วย อืม อืม เดี๋ยวละ เทน้ำหน่อยแล้วกัน เทน้ำ เทน้ำ น้ำกับไฟ น้ำดับไฟได้เพื่อน อ้าว เดี๋ยว เพื่อนยังไม่ได้เปียกเลย อ้าว <laughs> อ่ะ มา เราใช้คาถาอะไรดีทุกคนครับ ผมจะใช้คาถาวาดใหม่เหรอ อ่ะ อ่า เราเอาเพิ่มพลัง ยังไม่ได้ใช้ อุ้ย oh my gosh oh my gosh อืม เพื่อน แล้วกลัวนะครับ ตรงนี้คือพื้นเปียกห้ามเดินมานะครับ <laughs> เพื่อน ไฟ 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 อ่า เรารู้ดีนะครับ ต่อไปเพื่อนต้องเอาน้ำใช่ไหม ไฟดับน้ำได้เหรอ ไม่รู้ ไฟดับน้ำได้ใช่ไหมอ่ะ ทุกคนไฟดับน้ำได้ใช่ไหมครับ ไฟดับน้ำได้ไฟหิมะอ่ะ ไฟไฟ ไม่ไฟอ่ะ โอ้ย โอเค ถ้าเพื่อนชนะข้างบนนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นเมาส์ไหมครับ ข้างบนนี้นะครับ หนึ่งหนึ่ง ไฟเอาแล้ว น้ำเอาแล้ว ไฟไฟไฟ คาถา คาถาวาดใหม่ เปิดเผยชีวิต เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนไม่ได้ด้วย โอเค โอเค ผมควรใช้คาถาก่อน ขอเช็คคาถานะ เรียบร้อย น้ำสู้ไฟ น้ำเยอะเกินไปแล้วนะเนี่ยอ้าว อ๋อ อย่างนี้ก็ชนะนะครับ เย่ เราเราจะมา ดูคาถาอีกนะครับเอาเบคอนเลยไหม เอาอีกไหมเอาอีกไหม เอาไหม มา อัฟฟิลานะครับมา คุณอัฟฟิลาครับ ทักทายกันหน่อยมาครับ อ่า เริ่มมาขอพลังไฟเลยนะครับคุณแอฟริกา อัฟ อเลฟคาเหรอ ชื่ออ่านยากอุ้ยเฮ้ยอย่าเดินไปนะตรงนั้นน้ำท่วม ไม่ผมจะขัดคำสั่งอ้า โอ้ยน้ำแค่นี้กลัวเหรอ น้ำดับด้วยไฟไง โอเคน้ำดีกว่า เพื่อนก็คิดว่าเราไม่ โอเค เพื่อนตรงนี้ฮะอ่ะน้ำต่อน้ำน้ำต่อน้ำโมโหโอเคโมโหก็ตกน้ำไป นะครับเราจะมาลองเอาคนที่ ถ้าเราชนะคนนี้เราจะลองคนที่เก่งกว่าผมดู น้ำน้ำน้ำ อุ้ยไฟ อ้าวเราชนะ มา ไม่โดนหัวเราะ <laughs> จะกักไว้ทำไมเนี่ย อุ้ยระเบิดไฟไฟเอาไฟเอาไฟ โอ้ มาใครชนะอ้าว โอเคโอเคเราก็จะเอาน้ำเหมือนกันนะ หิมะเลยแหละ หิมะสู้ไฟ ตายแล้ว <laughs> มันเกมอะไรเนี่ย โอเคเราใช้คาถาแล้วไม่ไหว วาดใหม่ ยึด ยึด เราขออนุญาตยึดพลังนี้ แล้วก็ใช้พลังนี้ <laughs> เขาก็จะตกใจว่าเรา ยึด นี่เรายึดพลังไฟเข้ามาเพื่ออะไรก็ไม่รู้ มานะครับต่อไปก็คาถาสุดท้าย มา อ๋อ เอ้ย ชนะไปเลยเพื่อน คลิปยาวแล้วอ่ะทุกคนผมต้องไปแล้วอ่ะเพื่อน ไปละเพื่อนบ๊ายบาย อ๋ออย่างนี้ได้เลยเหรอ ครับ มาจบตรงนี้ มานะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ที่ตั้งใจดูมาตลอดนะครับตั้งแต่ตอนแรกนะครับก็ ขอกราบขอบคุณทุกคนเลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าเครียดและมีความสุขทุกๆวันนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะครับและทุกคนก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ